สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ thaiforexschool เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการเปิดบัญชีเทรดกับ FBS นะครับ เราไปดูสไลด์กันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีวิดีโอให้ดูนะครับ ว่าเปิดบัญชีแบบสดๆ จริงๆ เนี่ยมันเป็นยังไง ดูสไลด์ ขั้นตอนที่ 1 นะครับ ไปที่หน้าแรกของ FBS นะครับ เพื่อทำการสมัครนะครับ โดยการคลิกเปิดบัญชี Live นะครับ ตรงนี้นะครับ ในสี่เหลี่ยมสีแดงๆ ขั้นที่ 2 นะครับ เมื่อกดเปิดบัญชีเข้ามาแล้วเนี่ย จะเจอหน้าต่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็ในส่วนของข้างบนเนี่ยก็จะมีที่ลูกศรชี้ก็คือสำหรับลูกค้าทั่วไปนะครับ FBS เว็บไซต์ แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะสมัครเป็น IB นะครับ FBS Partner แต่วิดีโอนี้เนี่ยเราจะพูดถึงการเปิดบัญชีทั่วไปก่อนนะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นการเปิดบัญชีนะครับ Account Registration อันดับแรกเลยเนี่ย ตรงนี้คือประเภทของบัญชีนะครับ มันจะมี Micro Standard Segregate นะครับ ซึ่งเลือก Micro ไปก่อนแล้วกันเนาะในรูป แล้วก็อันต่อมานะครับ คือสกุลเงินที่ใช้ในบัญชีนะครับ จะมี EUR ก็คือสกุลเงินยูโร แล้วก็ USD นะครับ ก็คือ US ดอลลาร์นะครับ ให้เลือกเป็น US ดอลลาร์ไว้ก่อนนะครับ ต่อมาจะเป็นชื่อจริงแล้วก็นามสกุลนะครับ ให้ใส่ลงไปตรงนี้เลย ต่อมาคืออีเมล ใส่อีเมลของเราเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นรหัสในส่วนของพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งพื้นที่ส่วนบุคคลเนี่ยจะเป็นระบบของทาง FBS ครับ ที่เขาทำขึ้นมาเพื่อที่ให้เราสามารถดำเนินธุรกิจธุรกรรมอะไรที่อยู่ในเกี่ยวกับบัญชีที่เกี่ยวกับ FBS นะครับ ในส่วนนั้น ซึ่งรหัสผ่านเนี่ยเราสามารถสร้างเองได้ แต่ว่าจะต้องเป็นภาษาอังกฤษไม่น้อยกว่า 6 ตัวอักษร และมีตัวเลขผสมอยู่ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ A B C D E F 007 เป็นต้นนะครับ ซึ่งสร้างจริงเนี่ยก็ต้องสร้างให้มันยุ่งยากกว่านี้นะครับ จะได้ไม่โดนแฮ็กง่ายๆนะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นยืนยันรหัสในพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ ให้ใส่รหัสเดิมเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็กดดำเนินการต่อเพื่อไปยังขั้นตอนต่อไปครับ เมื่อคุณกดดำเนินการต่อจะมีเมลเข้าไปที่จะมีเมลจาก FBS ส่งไปยังเมลของคุณนะครับ เพื่อทำการยืนยันอีเมลนะครับ จะขึ้นข้อความลักษณะอย่างนี้ครับ ซึ่งมีใจความในตัวอักษรสีแดงดังต่อไปนี้นะฮะ ซึ่งเราก็ต้องไปเช็คเมลของเรา เข้าไปในขั้นตอนที่ 4 ซึ่งเมื่อเข้ามาในเมลของเราเนี่ยให้เรามากดที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ เพื่อทำการยืนยันว่าการสมัครนั้นได้เกิดขึ้นจริง ก็กดที่นี่ เสร็จแล้วปุ๊บ ระบบของ FBS เนี่ยจะพาเราไปยังส่วนของการสมัครอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็คือขั้นตอนที่ 5 ครับ ระบบจะพาคุณมายังหน้าที่ให้ใส่ข้อมูลยืนยันการเปิดบัญชีของคุณอย่างละเอียด นี่คือการสมัครอย่างละเอียดนะฮะ ก็อันแรกเลยก็คือประเภทอย่างบัญชี ซึ่งที่เราได้ใส่ไปแล้วในขั้นตอนที่ 2 นะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนได้อยู่นะครับ ก็กด edit แล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ สกุลเงินที่ใช้นะครับ US ดอลลาร์ปรับเปลี่ยนได้นะครับ leverage ครับ ปรับตรงนี้ครับ ก็เลือกเอา leverage ตามที่ตัวเองเห็นสมควรนะครับ ในส่วนที่ 2 คือข้อมูลส่วนตัวนะครับ ชื่อจริงบวกนามสกุลเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเขาจะเขียนมาให้เลยก็คือชื่อจริงนามสกุลที่เราได้เขียนไว้ตอนแรกนะฮะ ในขั้นตอนที่ 2 เมื่อกี้ เสร็จแล้วปุ๊บ ต่อมาก็คือวันเดือนปีเกิด ก็กรอกลงไปนะครับ ตรงนี้คือเลขบัตรประชาชนและพาสปอร์ตนะครับ ต้องใส่นะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บก็จะเป็นข้อมูลที่อยู่ครับ ใส่ข้อมูลประเทศ เมืองนะครับ ที่อยู่บ้านนะครับ ก็สามารถใส่เป็นแค่ตัวเลขที่อยู่บ้านก็ได้ครับ อย่างเช่น 222/222 อะไรเงี้ยครับ สามารถใส่แค่ตรงนั้นก็ได้ครับ หมายเลขโทรศัพท์มือถือ ต่อไปก็คือเป็นระบบความปลอดภัยนะครับ ในส่วนที่ 3 ก็คือจะเป็นเรื่องของคำถามกันลืมครับ ก็ตั้งคำถามกันลืมของตัวเองขึ้นมา แล้วก็ใส่คำเข้าไป ตรงนี้จะมีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ อยู่ด้านล่าง ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนี้ แล้วก็กดเปิดบัญชี ถ้าทุกอย่างเรียบร้อย FBS จะพาคุณมายังหน้าสุดท้ายก็คือหน้าในส่วนของรหัสนะฮะ รหัสผ่านของตัวท่านเอง ซึ่งหน้านี้สำคัญมาก เป็นยังไง หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ FBS จะให้พินโค้ดของคุณมาเป็นตัวเลขทั้งหมด 8 หลักนะฮะ แต่ว่าผมขออนุญาตเบลอตัวเลขในส่วนบางส่วนของผมเพื่อความปลอดภัยนะครับ ซึ่งรหัสตรงนี้เนี่ยที่เป็นพินโค้ดเนี่ยเป็นรหัสที่สำคัญมากๆนะครับ เขาจะเขียนกำกับมาเลยว่าอย่าทำรหัสตรงนี้หายนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณทำหายเนี่ยขั้นตอนของมันจะเป็นไปด้วยความยุ่งยากในการกู้คืนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเก็บรักษาไว้ดีๆ ส่วนที่ 2 เป็นส่วนที่สำคัญนะครับ ก็คือ 1 หมายเลขบัญชีนะครับ จะเขียนมาให้ตรงนี้ แล้วก็รหัสผ่านของบัญชีนะครับ ซึ่งเอาไว้ใส่กับตัวโปรแกรม MT4 นะครับ แล้วก็อันที่ 3 ครับคือ Trading Server ครับ ซึ่งต้องเอาตัวเลขตัวนี้เนี่ยไปใส่ในส่วนของ Server ตอนที่เปิดล็อกอินกับ MT4 นะครับ ซึ่งในวิดีโอที่สอนเกี่ยวกับ MT4 จะมีในส่วนนี้ให้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่มี MetaTrader ของ FBS นะครับ ก็สามารถกดดาวน์โหลดได้ตรงนี้เลย และใครที่ต้องการจะฝากเงินกับ FBS ก็สามารถกด Deposit Fund ตรงนี้เพื่อฝากเงินเข้าเทรดกับ FBS ได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของขั้นตอนการเปิดจริงๆนะครับ จากตัวเว็บเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทำยังไงนะฮะขั้นแรกในการสมัครนะครับ ให้ไปที่ www.thaiforexschool.com/fbs นะฮะ thaiforexschool.com/fbs นะครับ ก็จะเข้ามาเจอกับหน้าต่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกเปิดบัญชีกับ FBS นะฮะ ในหน้าต่างนี้แล้วก็จะมีขั้นตอนการสมัครเมื่อกี้นะครับ ที่อยู่ในสไลด์วิดีโอนะครับ อีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่ายังไม่แน่ใจก็สามารถมาดูตรงนี้ได้อีกหนึ่งรอบนะครับ เราก็คลิกตรงนี้นะครับ fbs.com ก็จะพาไปยังเว็บ FBS นะฮะ เปิดบัญชีครับ เปิดบัญชีไลฟ์คลิกเข้าไปเลย ก็จะเจอหน้าต่างที่ผมว่านะครับ Micro นะครับจะมี Micro Standard Unlimited Certificate นะครับ มีบัญชี IB นะฮะ Partner Demo ต่างๆนะครับ เลือกเอาเป็น Micro ไปก่อนแล้วกันครับ เลือก USD นะครับ ชื่อเนี่ยต้องเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะเห็นไหมเขาจะขึ้นมาบอกว่าให้ใส่ชื่อจริงและนามสกุลจริง เพื่อที่การตรวจสอบของเขาจะได้ง่ายนะครับ และไม่มีปัญหาในภายหลังนะฮะก็ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ แล้วใส่อีเมลเข้าไปนะครับ ซึ่งทางเราเนี่ยได้เตรียมอีเมลมา แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรหัส personal area password นะครับ ซึ่งเราก็ใส่เข้าไปนะครับ กด proceed to account registration นะครับ ก็คือดำเนินการในขั้นต่อไปนะครับ ก็จะขึ้นข้อความแบบนี้มานะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปที่อีเมลของเรานะครับ เพื่อไปกดลิงก์ทำการยืนยันอีกหนึ่งรอบนะครับ ครับ เมื่อเข้ามาก็จะเจออีเมลจาก FBS ส่งมานะครับ เกี่ยวกับการสมัครนะฮะ registration แบบว่าการสมัคร คลิกเข้าไปครับ แล้วปุ๊บก็กดลิงก์นี้เลยนะครับ ก็จะเด้งกลับมาที่เว็บ FBS ให้อีกหนึ่งรอบ เมื่อเข้ามาเสร็จนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเขาจะมีไมโครที่เราสมัครเมื่อกี้เป็นขั้นเบื้องต้นมาให้นะฮะไมโครซึ่งตรงนี้ก็สามารถแก้ไขได้นะฮะกดแก้ไขก็จะกลับมาเป็นอย่างนี้นะฮะก็เลือกไมโครไปเหมือนเดิมไม่มีอะไรนะครับ เลือก leverage นะครับ ในส่วนของ leverage ผมชอบ1:500นะครับ เป็นการส่วนตัวก็ใส่1:500เข้าไปนะครับ ชื่อเขาก็จะเขียนมาให้เลยแบบนี้นะครับ แล้วปุ๊บก็ใส่วันเกิดเข้าไปครับ วันเกิดนะฮะ กรอกเข้าไป ในตรงนี้นะครับ บางคนนี้กดตรงนี้ปุ๊บอาจจะงงนะครับว่าเฮ้ยทำไมเดือนมีถึงแค่เดือน เมษนะครับ ซึ่งถ้าเราปรับปีคศเราต้องปรับปีคศก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าเราปรับปีคศแล้วปุ๊บเนี่ยทางระบบก็จะกลับมาเป็นปกตินะฮะ ปรับปุ๊บก็จะมีเดือนครบ เป็นต้นนะครับมันก็ใส่คือให้ใส่ปีคศก่อน แล้วค่อยเลือกเดือนนะครับ แล้วก็ค่อยเลือกวันที่ แบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็เรียบร้อย เสร็จแล้วให้ใส่เลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ใส่เลขบัตรประชาชนของเราไปเลย ประเทศเลือกประเทศไทย ซิตี้ใส่ เมืองที่ท่านอยู่ จังหวัดที่ท่านอยู่เข้าไปนะครับ ตรงนี้ใส่เลขที่บ้านนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็ใส่ อำเภอไปด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ไปนะครับ ไม่ต้องใส่ศูนย์นะครับ เพราะว่าบวก66เนี่ยจะแทนตัวศูนย์อยู่แล้ว นะครับ ตรงนี้ก็ เลือกคำถามกันลืมนะครับ ในส่วนของ security หรือความปลอดภัยนะครับ ก็ จะเลือกเป็นหนังก็ได้ครับ มี ชื่อสัตว์เลี้ยงของคุณนะครับ ชื่อนักร้องคนหรือ วงที่คุณชอบ ชื่อหนังที่คุณชอบนะครับ ความฝันของคุณในวัยเด็กนะครับ ขอเลือกเอานะฮะ แบบนี้ครับ แล้วก็กด แล้วก็อย่าลืมติ๊กนะครับ ตรงนี้นะครับสำคัญมากนะครับ บางคนลืมติ๊กแล้วก็กด Open Account แล้วก็เปิดไม่ติดนะฮะ ต้องติ๊กด้วยนะครับ ลูกศรเล็กๆตรงนี้ครับว่าฉันได้อ่านเงื่อนไขข้อตกลงของ FBS และยินดีที่จะเปิด บัญชีกับ FBS แล้ว แล้วก็กด Open Account นะครับ มันจะขึ้นว่าการสร้างกำลัง สำเร็จแล้ว เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เห็นไหมครับว่าคุณจะได้รหัส PIN code มานะฮะ เป็นตัวเลขประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีหมายเลขบัญชี Password สำหรับการล็อกอินเข้า MT4 นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาจะเขียนมาให้เลยครับ 3 ช่อง should be enter to MT4 to start trading ก็คือ 3 ส่วนนี้ต้องใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องจำก็จะมี account number นะครับ หมายเลขบัญชี Password ของบัญชี เสร็จแล้วปุ๊บ Search Trading Server นะครับของหมายเลขของคุณแล้วก็ PIN Code ที่เอาไว้ในการทำธุรกรรมต่างๆ ในเว็บ FBS นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มี MetaTrader ของ FBS ก็สามารถกดดาวน์โหลดได้ตรงนี้ หรือถ้าเกิดคุณยังไม่ได้เอาเงินเข้าฝากในการเทรดกับ FBS ก็สามารถกด Deposit Fund ได้นะครับ ซึ่งในส่วนของการฝากเงินเนี่ย จะทำให้ดูในวิดีโอถัดไปนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ